รัฐบาลเนาะ เลขธูปก่อน อันทุกคนพิมพ์เลขธูปเดี๋ยวเลขธูปยังไม่ได้ให้ที่ไหน เพราะว่าเพิ่งจะสดๆ ร้อนๆ เมื่อวันพระเมื่อวานใช่ไหม แต่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่หรอกนะครับ มันแปลก เพราะว่ามันเป็นเลขของอากง ส่วนมากของอากงจะเข้า น่าจะหลุดไปงวดหนึ่ง นอกนั้นเข้าตลอดไหมนะครับ แต่ไม่ได้เอามาลงให้ ส่วนมากที่เอามาลงให้ของอาจารย์เอาของปู่ท้าวเวสสุวรรณและของพระพิฆเนศนะครับ แต่ส่วนของอากงเนี่ยไม่เข้า แต่ไม่เชื่อไหม <laughs> นะ ไม่ค่อยเชื่อ เพราะเลขจะออกแตกๆ ธูปแตกๆ แบบนี้ ยวกออก 99 ก็เหมือนกัน ให้ตั้ง 9 ตั้ง 3 ตัวก็ออก 99 ล่าง แล้วก็งวดนั้น 906 ก็ 3 ตัวก็ไม่เชื่อ เพราะว่าไปไหว้ปกตินั่นแหละ แต่ก็ขอว่าถ้าเลขเข้า 3 ตัวเดี๋ยวจะมาแก้บนนะ ผลไม้ 9 อย่าง ก็เราไปแก้แต่ไม่ได้จุดเฉยๆ แต่ไม่ได้ขอไหม แต่มา 3 งวดติดนะ เลขธูปเรามาเน้นปู่ท้าวเวสเนาะ เพราะเราซื้อดอกกุหลาบนะ บนดอกกุหลาบ 99 ดอก และผลไม้ 9 อย่างนะ ก็เลยมาเอาอันนี้ เพราะเราบนอันนี้นะครับ เอาเลขธูปนะครับ พิมพ์เลขธูปมานะพี่น้อง จะได้สังเกตว่าสัญญาณไม่ติดไม่ขัด เห็นคอมเมนต์ขึ้นมา เลขธูปเนาะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวขอขึ้นนิดนึง อยู่ในเครื่อง โอเค มันแตกนะ ทุกคนให้ดูเอาเด้อว่าเป็นเลขอะไร ตัวบนไหม มันเป็นได้อยู่สองอย่าง เป็นได้ทั้ง 3 และ 8 ไหม พอมันแตกนั่นแล้วอาจารย์ถึงลงไปถ่ายไหม ไม่ได้เฝ้า เพราะว่ามาสวดมนต์อยู่ด้านบนบ้านนะครับ ในส่วนของห้องพระข้างบน ส่วนอันนี้เป็นอากงที่อยู่ด้านล่างนะ ทุกคนลองพิมพ์มาเป็นเลขอะไร แต่ตามที่เห็นมันเป็นตัวบนนะ แต่มันเป็น 8 และ 3 นะ ดวงนั้นชัดก็คือ 0 และ 1 ถ้าเป็น 8 มันก็เป็นเลขของเราเนาะ ที่อาจารย์ให้ไปสามหาง ถูกไหมนะ ถ้าเป็น 3 อาจารย์ก็ซื้อลอตเตอรี่ไปใน ใน3ไหม หรือมันเป็น8ก็ได้ ก็ตีเอาทุกคน เพราะว่าถ้าตีใส่เลขกำลังวันเนาะกำลังวันมันมี1มี5มี8ก็เป็นไปได้ แต่มันแตกออกมาฝั่งซ้ายมือมันเป็น3ไหมพี่น้อง แล้วแต่เนาะอันนี้ <laughs> ดูแล้วแต่ดวงของแต่ละบุคคลว่าใครจะมองเห็นเป็นเลขอะไรเนาะ นะครับมองเป็นเห็นเลขอะไรเพราะอาจารย์มองเป็นสองอย่าง ก็คือ3และ8ส่วนตัวกลางเนี่ยเป็น0และ1มันชัดเจนอยู่แล้วเนาะ นะมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ครับก็แล้วแต่ดวงโชคของแต่ละบุคคลเนาะทุกคน มองเป็นแบบไหน มันเป็นสิ่งที่ลี้ลับสิ่งที่ มันไม่เป็นตัวตรงๆดิ ที่ออกถ้าเป็นก็ แตกแปลกอยู่ นะประมาณนี้แหละนะ ที่ชัวร์ที่สุดนะอาจารย์ชอบ01เนี่ย <laughs> มันชัดเจนไหม หรือถ้าเป็น3ไหมทุกคนจำได้ไหมอาจารย์คิดอย่างนี้ไหม งวดเมื่อกี้มันออกอะไร30ถูกไหมถูกไหม มันเกี่ยวกับอย่างนี้อาจารย์คิดอย่างนี้ไหม คิดว่า กับนายก พรรคก้าวไกลงวดที่แล้ว นายกคนที่30ถูกไหมทุกคนมันออก30ทีนี้อาจารย์เลยคิดแบบนี้ไหม เบอร์ ลำดับพรรคปาร์ตี้ลิสต์ไหมหมายเลขอะไรทุกคนพิมพ์มา เบอร์ที่เลือกตั้งของพรรคก้าวไกลอ่ะเบอร์พรรค มัน อาจารย์ว่ามันจะใกล้เคียงกับนายกคนที่30ไหม ใครรู้มั้ง เบอร์หมายเลข ปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคก้าวไกล เนี่ย นั่นไหม มันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ออก30แล้วเป็น31อย่างนี้ไหม เป็นไปได้ไหม031 013อาจารย์คิดอย่างนี้ไหม กินกันเม็ดเดียวเอาสิ่งที่คนไม่คาดฝันโอ้ยล็อกอีกแล้ว <laughs> เพราะเมื่อกี้ออก30แล้วทำไมมาออก31โอ้ยของก้าวไกลอีกแล้วเนี่ย ในความรู้สึกคิดแบบนี้ไหมทุกคน ใช่ไหมถ้าเป็น8มันก็เป็นเลขเด่นของอาจารย์เพราะอาจารย์เด่น6กับ8นะ เพราะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ความเชื่อเนาะ สิ่งที่อาจารย์คิดนอกกรอบเลย คิดตัวที่มันออก แล้วก็ไปถึง กระแส เพราะว่าช่วงนั้นมันกระแสมันแรงเนี่ยที่อาจารย์บอกว่านายกคนที่ 30 มันเพิ่งออกไป 30 แล้ว แล้วมันมาออก 30 อีกเมื่อกี้ที่อาจารย์เด่น 3 อาจารย์ไม่เอา 0 ใส่ ก็มาออก นะ นายกเขาไปจังหวัด ลำพูนเนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่ 30 ใช่ไหมจะออกก็ออก 30 จริงๆ ทีนี้อาจารย์เลยมาคิดว่า ลำดับพรรค มาเห็นเลขตัวนี้อาจารย์คิดเลย มันออก 30 แล้ว ก็เลยไม่คิดใกล้ๆเขาน่ะ คือ เขาเป็นน่ะ ว่าที่นายกและพรรคที่จะสามารถมาบริหารประเทศแล้วก็เลยชี้ใส่ตัวเลขที่ จะนำพา ประเทศหรือนำพาพรรคนี้ มาเป็นผู้นำนะ ก็เลยคิดใส่หมายเลข พรรคนะ พอเห็นเลขแล้วอาจารย์เลยคิดแบบนี้ไหม นะครับ ถ้าออก 18 อาจารย์ก็ไม่อยากตี เพราะว่าเลขอาจารย์มันซื้อไว้แล้ว <laughs> คุณแมนยู เพราะว่ามันเป็นเลขของเราอยู่แล้วไง เดี๋ยวจะให้ดูว่าเลขของเราเลขอะไรนะในใบฟ้านะครับ ถึงไม่อยากตีใส่ นะ อันนั้นก็มันเป็นเลขของเราอยู่แล้วคุณ ทยากรหรืออะไรเนี่ยทยากรนะครับ มันเป็นเลขของเราอยู่แล้วนะ 8338 นะ ทุกคนนะ เลขรัฐบาลใบหวยใบฟ้าเดี๋ยวจะให้ดู เพราะมันเป็นเลขของเราเลยไม่ตีนะครับ คือตัวนี้ไงมันเต็มๆของเราอยู่แล้ว เพราะโปรดสังเกตเห็นไหม ที่อาจารย์เน้นน่ะก็คือชุด3ตัวเห็นไหม มันเป็นเลขของเราอยู่แล้ว เพราะอาจารย์ เน้นไปที่ นะที่เด่นน่ะเด่น6กับเด่น8นะครับ หลักหน่วยไว้ตามนั้นเลยเห็นไหม เพราะมันมาตัวนี้เราได้อยู่แล้วเพราะอาจารย์ ก็บอกอยู่นะเล่นทุกตัวบนล่างไปกลับบน กันล่างล่างกันบน นะครับ บนก็คือแถวบนล่างก็คือแถวล่าง ถ้าใครไม่ได้ดูไลฟ์สดก็ไม่รู้นะว่าแถวบนคืออะไรแถวล่างคืออะไร อันนี้คือสำหรับคนที่ยังไม่เห็นเนาะเพราะฉะนั้นถึงมาปฏิปต่อกับธูปไงเป็นตัวกันนะครับ มันจะออกธูปหรือจะออกสูตรนะ จะถึงไม่ตีถ้าตีใส่ มันก็เป็นเลขของเราอยู่แล้วนะทุกคนเห็นไหมที่อาจารย์ซื้อเห็นไหม เกี่ยวกับ8ถูกไหม นะมันก็เป็นเลขของเราอยู่แล้วไหม นะครับ ชัวร์ชัดเนาะที่คนคง อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เราก็ไม่รู้ว่าจะเลขออกอะไรนะ อีกอย่างมันเป็นวันสำคัญวันพระไหม เกิด ให้เกิดมาสื่อประมาณนั้น ถ้าไม่ให้ก็มาเลขสูตรของเรามันก็เป็นของเราอยู่แล้วอย่างนี้ไหม นะครับ คงประมาณนี้แหละ นะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะทุกคน นะว่าเป็นตัวไหนอย่างไรอ่ะ